หนึ่งนะคะว่าเวลาเราคิดถึงเรื่องราวในอดีต แล้วคนเก่าแม่งมันมาพร้อมน้ำตามาพร้อมกับความแย่มาพร้อมกับความดราม่านะคะมาพร้อมกับคำว่า รู้อย่างนี้ เข้าใจปะรู้อย่างนี้แม่งไม่น่าทำแบบนี้เลยว่ะรู้อย่างนี้ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยว่ะแล้วหล่อนก็โทษตัวเองหล่อนก็ไม่เคยให้อภัยตัวเอง หล่อนมีอะไรดีบ้าง พูดคิดถึงคนเก่าหล่อนมีอะไรดีบ้างหล่อนมีแต่ตอกย้ำความรู้สึกแย่กับตัวเอง สิ่งที่หล่อนควรไปคือ move on ไปต่อและ บอกขอบคุณตัวเองให้อภัยตัวเองได้แล้วให้อภัยตัวเองเธอดีที่สุดเธอณโมเมนต์นั้นถ้าเมย์ย้อนกลับไปเมย์ก็ไม่อยากแก้ไขอดีตเพราะถ้าแก้ไขอดีตฉันไม่มีฉันในปัจจุบันนี้จ้ะไม่มีฉันเลิศสะบัดบ๊อบแล้ว no care คนเก่าแบบนี้จ้ะดังนั้นฉันไม่อยากย้อนแม้แต่เสี้ยววินาทีของอดีตเพราะตอนนี้ฉันเลิศที่สุดเพราะอดีตมันสร้างฉันมา เพราะอดีตมันส่งฉันมาให้เลอแบบนี้โอเคอ่ะดังนั้นถ้ามันแย่กูไม่อยากย้อนอะไรทั้งสิ้นถึงแม้จะมันดีที่สุดก็ขอให้เป็นความทรงจำแล้วกัน ไปไม่ได้แล้วค่ะกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนี่คนที่คิดแต่เรื่องอดีตกลับตัวไปก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไม่ถึงมึงจะคิดถึงมันทำไม โอเคป่ะตอนนี้มึงแซ่บที่สุดแล้วตอนนี้มึงดีที่สุดแล้วมึงให้อภัยตัวเองก่อนประเด็นก่อนที่คิดถึงคนเก่ามึงให้อภัยตัวเองก่อนได้ยัง ว่ามึงดีที่สุดแล้วมึงเลิศที่สุดแล้ว มึงไม่ต้องร้องไห้แล้วผู้ชายเขาทิ้งมึงไป ไม่ใช่ว่ามึงไม่ดีมึงดีแต่มันน่ะไม่ดีหรือไม่เราก็อาจจะแย่ในช่วงเวลานั้นแต่ตอนนี้กูดีขึ้นแล้ว นี่หนูไม่อยากพูดถึงความอะไรเก่าๆคล่ำครึไงเพราะเวลาเราจิตเราผูกไปที่ความเก่าสมองมันอัจฉริยะสมองของมนุษย์อ่ะ นี่ฉันพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะสมองมนุษย์มันดีเซลล์ประสาทใช่ไหมฟูบมันมันมันจับตัวกันเวลาที่เราคิดถึงเรื่องราวในอดีต มันก็จะจับ ความคิดนั้นสมองมันจูนเนี่ยมันจูนความรู้สึกนั้นเวลาเราคิดถึงอดีตปั๊บจูนคิดถึงอดีตปั๊บจูนทั้งที่อยู่ในปัจจุบัน ความคิดนั้นมันจะมันจะคลั่งเข้าใจคำว่าคลั่งคลั่งอยู่ในสมอง เห็นไหมคลั่งอยู่ในสมองดังนั้นถ้าหล่อนจะให้เรื่องนี้หายไปเวลาหล่อนคิดถึงในอดีตหล่อนต้องเปลี่ยนเรื่องเข้าใจปะเขาเรียกว่าหลักของ neuro neuro ก็คือสมองหล่อนต้องเปลี่ยนเรื่อง นะคะเวลาคิดถึงแฟนเก่าปั๊บกูเปลี่ยนเรื่องกูไปเปิดเปิดภาพ ผู้ชายแซ่บๆเลยกูเปลี่ยนเรื่องไปดูซีรีส์เกาหลีกูเปิดเรื่องไปดูซีรีส์ฝรั่งกูเปิดเรื่องไปดูผู้ชายหุ่นดีๆแล้วหล่อนจะลืมค่อยๆจางไปมันอาจจะไม่ได้ลืมหมดแต่ทุกครั้งที่คิดถึงหล่อนต้องช่วยตัวหล่อนเอง หล่อนต้องช่วยสมองหล่อนไม่ใช่คิดถึง โอ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะ ไม่รู้ตัว ชื่อเขา ทั้งที่หล่อนก็บล็อกแล้วนะบล็อกแล้วทำยังไงอะไม่เป็นไร สร้างเฟซใหม่ สร้างเฟซใหม่ เสร็จปั๊บหล่อนไม่รู้ตัวสุดท้ายมาอยู่ที่หน้า เฟซบุ๊ก เขา เอ้ากูอยู่หน้า เฟซบุ๊ก เขาแล้วอย่าเอ้า นี่ทำไมมันแฟนใหม่เหรอ ทำไมตอนอยู่กับกูไม่เห็นโพสต์เลยตอนอยู่กับกูไม่แม้สักไลค์ไม่แม้แต่ขึ้นสถานะไปกับคนใหม่มึงขึ้นสถานะ กูไม่ดีตรงไหนอ่ะโทษตัวเองอีกแล้ว ไม่เป็นซะอย่างเงี้ย สติค่ะ สติต้องมีจับความคิดตัวเองให้ได้เมื่อไหร่ที่เริ่มคิดถึงแฟนเก่า หล่อนจะต้องคิดถึงสิ่งใหม่เลยถ้าหล่อนอยากจะช่วยหล่อนตัวหล่อนเองนะคะ ดังนั้นสติลูก นะคะ ถ้าเขามานะถ้าคนเก่าจะมามันต้องมาตอนที่หล่อนเลิศ มันไม่ได้มาตอนที่หล่อนดราม่าเหงาเศร้าซึมร้องไห้โทรม ผอมกระหล่องกระแหลงกินข้าว กินข้าวไม่ได้หล่อนต้อง แซ่บ โอเคป่ะถ้ามันจะมาแล้วถ้ามันจะมามันต้องดีกว่าเดิม ต้องพิจารณาดูมันต้องดีกว่าเดิมถ้ามาแล้วมาหายหายเหมือนเดิม หนังสือเล่มเดิมอ่านยังไงก็จบเหมือนเดิม ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเรื่องเก่าๆอ่ะลูกเข้าใจไหมแม่ขึ้นนะลูกนะมันเสีย energy แม่นะคะ ไร้สาระ นะคะ